นี่เราจะทดลองใหม่ นี่เราจะตั้งไปที่รีเลย์ตัวที่ 4 โดยกำหนดกับตรงนี้ แต่ว่าเปลี่ยน ความเร็วตรงนี้ เป็น 100 มาลองดูกัน นี่ผลจาก 100